รัฐบาลประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเร่งกำหนดมาตรการและการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาฝุ่น ปี 2568 เดินหน้าผลักดันความร่วมมือกองทุนสิ่งแวดล้อมและพัฒนาต้นแบบชุมชนคาร์บอนต่ำ นายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นางสาวซาบีดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมภายในการประชุม โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวย้ำว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ จึงได้มีการเร่งประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ โดยได้มีการมอบนโยบายที่สำคัญ ได้แก่ 1. รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกที่ส่งผลกระทบต่อหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ทั้งอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม 2. การให้ความสำคัญและการเตรียมการรองรับสถานการณ์ปัญหา PM 2.5 เพื่อให้กระทบต่อประชาชนให้น้อยลงที่สุด ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันหาแนวทางและมาตรการในการที่จะทำอย่างไรให้ PM 2.5 ลดลง และให้ดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม 3. การให้ความสำคัญกับปัญหาการลักลอบฝังกลบกากของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรม และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน 4. การแก้ไขปัญหาที่เกิดจากอุทกภัย น้ำเน่าเสีย ขยะมูลฝอย และขยะอิเล็กทรอนิกส์ ภายหลังการเกิดอุทกภัย ซึ่งจากการที่ได้เดินทางไปตรวจราชการในพื้นที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ก็ได้พบกับปัญหาดังกล่าว ดังนั้นขอให้ทุกฝ่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลในจุดดังกล่าวเอาไว้ด้วย และ 5. การอนุรักษ์ฟื้นฟูเรื่องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและความสมดุลของสิ่งแวดล้อม ซึ่งการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ภายใต้พื้นฐานการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างสมดุล โดยในที่ประชุมได้พิจารณาและเห็นชอบในประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ 1. หลักการสัญญารับเงินอุดหนุนภายใต้โครงการ Thai German Cooperation on Energy Mobility and Climate จากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน ส 234 ล้านบาท โดยเป็นเงินอุดหนุนเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อม 150 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ให้กับทางภาคธุรกิจโรงแรมที่พัก ธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และอุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า และการปรับตัวและลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้แล้วเสร็จภายในปี 2570 2. โครงการพัฒนาต้นแบบชุมชนคาร์บอนต่ำ เพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกในระดับพื้นที่ด้วยภาคประชาชน เป็นต้นแบบการขยายผลและการสร้างการรับรู้อย่างรอบคอบทั่วประเทศ มุ่งเป้าการมีส่วนร่วมเครือข่ายภาคประชาชน ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ 3. มาตรการการควบคุมและกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมที่รับดำเนินการของเสียอันตราย และโรงงานอุตสาหกรรม หรือสถานประกอบกิจการที่มีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาสังคม จากข่าวการรั่วไหลของสารแคดเมียมเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2567 4. มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 ประกอบไปด้วยมาตรการการจัดการไฟในพื้นที่เกษตร การควบคุมฝุ่นละอองในเขตเมือง การจัดการหมอกควันข้ามแดน รวมไปถึงกลไกในการบริหารจัดการในการตั้งคณะกรรมการอำนวยการเพื่อจัดการปัญหามลพิษทางอากาศ ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาค และศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัด ทั้งนี้ในที่ประชุมยังได้เห็นชอบรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 5 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการระบบโครงข่ายไฟฟ้า เพื่อรองรับโครงการไฟฟ้าพลังน้ำในสปป.ลาว 2. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึน 2 อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ 3. โครงการทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 งามวงศ์วานพระราม 9 4. โครงการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนและชนิดหินดินดาน เพื่ออุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัด และ 5. โครงการทางหลวงหมายเลข 118 ตอนบ้านแม่เจดีย์ อำเภอแม่สรวย เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานระหว่างประเทศ และบรรเทาปัญหาการจราจรให้กับประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ และเชียงราย